แม้เราจะรู้ว่าการกระทำบางอย่างของเหล่าตัวร้ายมันคือสิ่งที่เราก็เห็นชัดเจนใช่ไหมครับว่ามันคือสิ่งที่ชั่วร้ายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าวิธีการหรือกระบวนการบางอย่างหรือการแสดงออกบางอย่างของเหล่าตัวร้ายนั้นมันก็อดที่จะหมั่นไส้ไม่ได้เลยใช่ไหมครับเพราะบางตัวร้ายก็แผ่ออร่าความน่าหมั่นไส้ออกมาเยอะมากๆเลยผมเคยทำคลิปที่จะอันดับวายร้ายที่ชั่วร้ายของบาร์บี้ไปแล้วทีนี้ในคลิปนี้ก็จะมาจากอันดับความน่าหมั่นไส้ของบรรดาเหล่าตัวร้าย 23 ตัวร้ายครับว่าตัวร้ายตัวไหนบ้างที่น่าหมั่นไส้ที่สุด อันดับที่ 23 จอห์นจาก Barbie and Chelsea The Lost Birthday
เหรอ
เฮ้ย
ขอทางหน่อย
ถามจริง เดี๋ยว
พรุ่งนี้วันเกิดหนูค่ะทายซิหนูอายุเท่าไหร่
โย่ ฉันไม่รู้4 ขวบมั้ง
ดอนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมบนเรือสำราญงานของเขาคือทำเพื่อให้แน่ใจว่ากิจกรรมทั้งหมดบนเรือจะดำเนินไปอย่างปลอดภัยแต่ความน่าหมั่นไส้ของดอนก็คือความหยาบคายและความใจดำของเขาเขาจะร้ายกับเชลซีเป็นพิเศษโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบเด็กเท่าไหร่และเขาก็ใช้คำพูดที่แทงใจดำเชลซีตลอดทั้งๆที่เชลซีเป็นแค่เด็ก
ว่าจะถึงวันเกิดปีหน้านี่เธอต้องรออีกแค่364 วันเองแต่วันเกิดปีนี้น่ะหายไปตลอดกาลแล้วของจริง
22 ไมรอนจาก Barbie Thumbelina
เราไม่ได้มาดมดอกไม้ เรามารื้อทุ่งนี้ออกไปให้หมด เลิกดมกันได้แล้ว ห้ามทั้งดม ห้ามทั้งดู ห้ามทำท่าชื่นชม เราะทิ้งรื้อทิ้งทำลายมัน
เขาถูกว่าจ้างจากคู่สามีภรรยาที่มาถางป่าซึ่งเป็นงานที่ถูกใจเขามากเพราะเขานั้นเกลียดธรรมชาติมากความน่าหมั่นไส้ของเขาก็คือแม้พวกซิลเวอร์บีจะพยายามใช้พลังธรรมชาติเพื่อส่งสัญญาณเตือนว่าห้ามมาถางป่านะแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาก็มุ่งหน้าถางป่าไปให้ถึงที่สุดยิ่งเห็นพืชที่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่เขาก็ยิ่งอยากถางและพอมาเคนาลูกสาวของคู่สามีภรรยาดังกล่าวก็สามารถโน้มน้าวจนพ่อแม่ยกเลิกโปรเจกต์นี้ไปมาเคนาก็มาเผชิญหน้ากับไมรอนแต่ไมรอนก็ยังหน้าด้านหน้าทนคิดจะถางป่าต่อไปทั้งที่มีคนมาเตือนแล้วแท้ๆ
เธอเป็นลูกของอีแวนกับวาเนสซ่าใช่ไหม
ใช่แล้ว และในนามของพ่อแม่ หนูขอบอกให้คุณหยุดโครงการนี้
<laughs> ในนามของพ่อแม่เหรอ น่ารักดี ทีนี้ออกไปพ้นทางฉันได้แล้ว เธอก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่ง และเธอกำลังขวางทางฉันกับงาน ลบไปได้แล้ว ไม่งั้นฉันจะจับเธอโยนไปเอง
อันดับที่ 21 Pandora จากซีรีส์ Barbie It Takes Two
หวัดดีฉันแพนดอร่า
ฉันชื่อบาร์บี้ และคนนี้ก็บาร์บี้ <laughs> เรื่องมันตลกมากค่ะ
เธอเป็นพนักงานต้อนรับของบริษัท Otto Phoenix เป็นบริษัทที่บาร์บี้ทั้งสองคนอยากทำงานเพลงด้วย เธอน่าหมั่นไส้ตรงที่แพนโดราเป็นคนเย็นชาและอารมณ์เสียได้ง่ายมาก บาร์บี้มาริบูแล้วก็บาร์บี้บรุกลินจะขอเข้าพบประธานบริษัทเธอก็ไม่ยอมให้เข้าไป เธอยังหน้ามึนไม่ให้เข้าไม่พอ เธอยังทำท่าทีเฉยชา ไม่สนสี่สนแปดอะไรเลย ทั้งๆที่บาร์บี้ทั้งสองคนแสดงถึงความพยายามมากแค่ไหนก็ตาม ที่จะขอพบประธานบริษัท แต่เธอก็ไม่ยอมปล่อยให้ทั้งสองคนเข้าไป
คำพูดเธอ แต่ออโต้จะไม่ยอมกินอะไรทั้งนั้นเว้นแต่จะต้องผ่านการทดสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดฉัน ก็เลยโชคดี
อันดับที่ 20 ดีเลีย จาก Barbie and the Diamond Castle
Singing solo. Don't miss Oral Trio.
เธอเป็นเทพแห่งเสียงเพลงที่หลุดออกจากตำแหน่งเพราะเธอหันหลังให้เพื่อนเทพด้วยกันเอง ด้วยเหตุผลที่เห็นแก่ตัว และเธอก็เปลี่ยนจากการเป็นคนดีสู่การเป็นแม่มดที่ชั่วร้าย เธอเป็นตัวละครที่ค่อนข้างชั่วร้ายเลยนะครับ แต่ความน่าหมั่นไส้ของเธอก็คือความฉลาดแกมโกงของเธอ และการเห็นแก่ตัวสุดๆที่ไม่ยอมหยุดในการดำเนินเป้าหมายของเธอ แถมเธอยังภาคภูมิใจกับมันด้วยซ้ำโดยเธอเชื่อว่าเธอสามารถเป็นหนึ่งเดียวและเป็นคนเดียวเท่านั้น
อเล็กซ่า ไม่ หยุดนะ หยุด
นางฟังข้าคนเดียวเท่านั้น และข้าเท่านั้นที่หยุดนางได้ ถ้าเมโลดี้ขอให้ข้าทำ
อันดับที่ 19 มาดามเดอบอสเซ่จาก Barbie and the Three Musketeers
เจ้าเป็นใคร
คอรีนค่ะ มาดาม
หน่วยก้านใช้ได้
มาดามเดอบอสเซ่เธอทำงานในราชวังในฐานะหัวหน้าสาวใช้ในวัง ความน่าหมั่นไส้ของเธอก็คงเป็นความเคร่งครัดและความเจ้ากี้เจ้าการของเธอที่มากเกินไป ที่สั่งงานคนอื่นอย่างไม่รักษาน้ำใจ และใช้งานผู้อื่นอย่างหนัก ในขณะที่ตัวเองสบายอยู่ฝ่ายเดียว อย่างตอนที่เธอให้คอรีนขัดห้องเต้นรำด้วยแปรงสีฟันแท่งเดียว และชอบเอาหน้าอยู่ฝ่ายเดียวด้วยซ้ำแต่สุดท้ายเธอก็ถูกลดตำแหน่งมาเป็นแค่สาวใช้ธรรมดาในเวลาต่อมา
ตายแล้วเฮเลน นี่ถ้าเจ้าไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้ทุกซอกทุกมุมในปราสาทแห่งนี้ข้าคงไล่เจ้าออกนานแล้ว
นี่ค่ะ มาดาม
อันดับที่ 18 ราเควลจาก The Barbie Diaries
โอ้ยโทษทีนะ พวกเธอจะจอดตรงนี้งั้นเหรอ บังเอิญจัง เราจอดน่ะดีแล้ว นี่แต่ช่วยพวกหล่อนไม่ให้ขายหน้าเชียวนะ คือหล่อนจอดรถสบลังแคตรงเนี้ยอายเขาแย่เลยอ่ะ ใช่ ฉันช่วยแท้ๆเลย
ราเควลเธอเป็นศัตรูคู่กัดของบาร์บี้ในโรงเรียน ความน่าหมั่นไส้ของเธอก็คือความมั่นหน้ามากๆของเธอ มั่นจะไม่ยอมที่จะให้บาร์บี้ได้โดดเด่นบ้างเลย เธอจึงทำทุกอย่างที่จะทำให้บาร์บี้รู้สึกด้อยค่า เช่นการแย่งเป็นตำแหน่งผู้ประกาศข่าวของโรงเรียนจากบาร์บี้ การไปแย่งผู้ชายที่บาร์บี้กำลังจะเริ่มคบหาด้วย และพยายามพูดข่มบาร์บี้ทุกครั้งเวลาที่บาร์บี้ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง เช่นการที่บาร์บี้ได้คะแนนสอบดีกว่าเธอ เธอก็จะเอาเรื่องบางอย่างมาข่มบาร์บี้
กะจะทำตัวเด่นเลยยะบาร์บี้ ฮะแต่ก็โทษหล่อนไม่ได้หรอกนะ เพราะหล่อนไม่มีทัศน์จะมีก็แต่ความรู้วิทย์เท่านั้น
อันดับที่ 17 ชาลยาฟิชเทล จาก Barbie Mermaid Power
Once I get fire, no one will be able to rival me for Power Keeper.
เธอเป็นนางเงือกที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรแปซิฟิกา เป็นนางเงือกที่ชอบแข่งขัน อยากดีอยากเด่น ความน่าหมั่นไส้จะเป็นการที่เธอชอบเหยียดหยามเงือกตัวอื่น เธอจึงเป็นคู่ปรับของบาร์บี้มาลิบูแล้วก็บาร์บี้บรุกลินในขณะที่พวกเธอมาเยี่ยมอาณาจักรแปซิฟิกา ชาลียาจึงไม่ยอมให้บาร์บี้เด่นกว่า เธอคิดจะแกล้งบาร์บี้โดยการท้าทายให้บาร์บี้ลงไปในวังน้ำวนเพื่อหวังว่าบาร์บี้จะยอมแพ้ จนเกือบทำให้บาร์บี้เป็นอันตราย
Out of the competition. I knew you didn't have what it takes to be here. You know what being a real sister means? It means we stick together.
อันดับที่ 16 แพทริเซีย จาก Barbie Spy Squad
มาสิ มาไล่ล่าฉันเลยสิ ไปเร็ว พูดเป็นเล่นไปได้เธอหน้า นี่เป็นนาทีทองของพวกเรา
เธอเป็นนักยิมนาสติกมากฝีมือ ที่ได้ร่วมมือกับวายร้ายอีกคนหนึ่ง ในการขโมยอัญมณีมาสร้างเป็นระเบิด ความน่าหมั่นไส้ของเธอก็คือฝีไม้ลายมือการต่อสู้ของเธอในการเป็นวายร้าย และความฉลาดแกมโกงของเธอ ที่หลายครั้งเธอก็จะชอบอ่อยให้บาร์บี้และเพื่อนๆที่กำลังจะมาจับตัวเธอ ติดกับดักของเธอ แต่จริงๆแพทริเซียก็นำหน้าบาร์บี้อยู่หลายก้าวเสมอ ความฉลาดของเธอจึงทำให้บาร์บี้และเพื่อนๆพลาดแล้วพลาดอีก และกว่าที่บาร์บี้จะรู้ว่าแพทริเซียคือนักยิมนาสติกที่อยู่ในสถาบันเดียวกับพวกเธอ ก็ใช้เวลานานเกินไป โดยที่แพทริเซียก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าบาร์บี้และเพื่อนๆของเธอ ก็คือสายลับที่ตามจับเธออยู่
พวกที่ชอบท้อแท้มักจะก้าวตามหลังก้าวหนึ่งเสมอ ไม่มีทาง
อันดับที่ 15 พรีมิงเจอร์ จาก Barbie the Princess and the Pauper
Momentary loss. But conveniently, my ego doesn't bruise.
เขาเป็นขุนนางหลวงของอาณาจักรที่มีความทะเยอทะยานจะเป็นพระราชาให้ได้ และความน่าหมั่นไส้ของเขาก็คือ การที่เขาต้องตีสองหน้าทำตัวเป็นคนรับใช้ที่แสนดีทำให้ราชินีตายใจและก็ไว้ใจ แต่ความจริงแล้วในใจเขาคิดแผนการชั่วร้ายอย่างมาก ทั้งจับตัวเจ้าหญิงไปขัง แล้วก็จบด้วยการคิดจะแต่งงานกับราชินี ซึ่งเป็นเจ้านายของตัวเขาเอง
ดูท่านสิ แล้วดูหม่อมฉันสิ หล่อเลิศ
อันดับที่ 14 Violet จาก Barbie Thumbelina
วันนี้พ่อแม่เพิ่งซื้อเกาะให้ฉัน
เกาะของเธอเลยเหรอ
ทำนองนั้นแบบว่ามีการสุ่มจากชาวบ้านว่าจะทำอะไรที่นั่นดี แต่พ่อแม่จ่ายให้ตั้งชื่อตามฉัน ถ้าฉันอยากจะไปครอบครองเมื่อไหร่ ก็ทำได้ ก่อนหนูชื่ออะไรทีสิคะป้าป๋า
เกาะไวโอเลตไงจ้าลูกจ๋า
เธอเป็นเพื่อนของมาเคนาเธอเป็นลูกคนรวยคนหนึ่งที่น่าหมั่นไส้มากกับการที่เธอใช้ความรวยมาวัดคุณค่าของความเป็นคนและมิตรภาพ เธอมักจะอวดมาเคนาว่าเธอได้นู่นได้นี่มาโดยตลอด เพื่อต้องการจะทำให้มาเคนารู้สึกด้อยค่ากว่า เธอขอแม้แต่ให้พ่อซื้อเกาะส่วนตัวให้ เพราะคิดว่ามาเคนาคงไม่มีทางมีแน่นอน และเธอก็ข่มมาเคนาแบบนี้เรื่อยๆ จนกลายเป็นการแข่งขันไปโดยปริยาย
เธอไม่เคยมีอะไรพิเศษสักอย่าง <laughs> เธอทำแบบนี้ เธอจะไร้ค่าสำหรับฉัน มาเหอะแอชลิน ไปหาที่อื่นที่คู่ควรกับการปรากฏตัวของเรา
ช้า
อันดับที่ 13 ราชาคอนสแตนตินจาก Barbie Starlight Adventure
เจ้าคิดเอาเองว่าข้าจะจับมันแล้วเอามาไว้ในสวนสัตว์เหรอ
หม่อมฉันคงไม่ไปทำอย่างนั้น ถ้าท่านอธิบายให้ฟัง
อธิบายเหรอ ข้าเป็นพระราชาไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น
ราชาคอนสแตนตินเป็นราชาที่ปกครองดาวเคราะห์หลายดวงในกาแล็กซี และเขาอาศัยอยู่บนดวงดาวโอปารีซึ่งเป็นดาวเคราะห์หลัก เขาเป็นคนเลือกบาร์บี้ให้มาร่วมภารกิจกอบกู้จักรวาล แม้คอนสแตนตินจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในฐานะกษัตริย์ แต่เขาก็มักจะแสดงความหยิ่งผยองตลอดทั้งเรื่อง บาร์บี้จะขอพูดอะไร เขาก็ไม่ยอมให้เธอพูดเลย หรือเขาก็ไม่ยอมอธิบายอะไรให้บาร์บี้เข้าใจเลย จนภารกิจเกือบล่มเพราะความมั่นของเขาเอง อันดับที่ 12 ชิมเมอร์ จาก Barbie Fairytopia Magic of the Rainbow
เจ้าต่างหากที่ควรจะเสียใจ ข้ามาที่นี่เพื่ออ่านอนาคตข้าไม่ใช่มาฟังของเจ้า พอทีออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
เออ ก็ได้ แต่ข้าแค่อยากถามว่า
เธอเป็นพิกซี่ เป็นหนึ่งในนักเรียนฝึกหัดของ Fairytopia และความน่าหมั่นไส้ของเธอก็เห็นได้ตั้งแต่ตอนที่ชิมเมอร์ได้มีความประทับใจแรกต่อเอลิน่าที่ไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากเธอรู้สึกรำคาญเอลิน่า ชิมเมอร์จึงมีนิสัยที่ขี้บ่น ขี้วีน และค่อนข้างหยาบคาย เธอเป็นคนแรกด้วยซ้ำที่กล่าวซ้ำเติมเอลิน่าหลังจากที่เอลิน่าปล่อยเลเวน่าโดยไม่ได้ตั้งใจ
เจ้าทำเหรอ มันเป็นอุบัติเหตุ
มันเป็นกบฏตั้งหาก
อันดับที่ 11 ดีแลนซี่ จาก Barbie Princess Charm School
แย่แล้ว เธอ โกรธจัด นั่นแหละที่ฉันเป็น กล้าได้ยังไง
เธอเป็นลูกสาวของคุณนายเดวิน ตอนแรกถูกวางให้เป็นว่าที่ราชินีคนต่อไปของอาณาจักรกาเดเนีย ในตอนแรกเธอมีนิสัยเหมือนแม่เธอมาก เธอทั้งหยิ่งผยอง ถือตัว เลือกปฏิบัติกับคนชนชั้นที่ต่ำกว่า และพยายามข่มคนที่เธอไม่ชอบขี้หน้า ให้รู้สึกด้อยค่ากว่า อย่างที่เธอพยายามพูดจาถากถางแบล แล้วก็มีความสุขที่เห็นแบลทำอะไรผิดพลาด เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก
ขอเดานะ บราวิลโลสแม่สาวลอตเตอรี่ สามัญชนอย่างเธอไม่เหมาะกับที่นี่หรอก ใช่ไหมพอเทีย อะไร วิเคลเลีย เพคะองค์
อันดับที่ 10 ราเควล จากซีรีส์ Barbie Life in the Dream House
บาร์บี้ เธอจะต้องชอบรถลิโมที่ฉันเช่ามาคืนนี้แน่ แต่ว่ามันมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ อยู่ปัญหาหนึ่งตรงที่ประตูรถมันจะหลุด
ราเคลในซีรีส์นี้เรียกได้ว่าเป็นคู่กัดบาร์บี้ที่กัดบาร์บี้แบบเปิดเผยเลยทีเดียว เธอพยายามจะข่มบาร์บี้ทุกทาง วางแผนแบบร้ายแรงที่จะทำให้บาร์บี้อับอายและรู้สึกด้อย และเธอก็เป็นสาวมั่นตลอดเวลา และคิดว่าเธอดีกว่าบาร์บี้ในทุกๆทาง เธอพยายามตลอดเวลาที่จะแย่งเคนมาเป็นของเธอ เพราะเธอชอบเคนมาก ซึ่งเรียกได้ว่าราเคลในซีรีส์นี้เป็นสีสันของโชว์เลยทีเดียว
ดังนั้นฉันจะไม่ไปร่วมงานของเธอแน่ รู้ไหม ฉันจะไป เราจะได้รู้ว่าถ้าเธอโดนเองบ้าง เธอจะชอบไหม แก้แค้น
อันดับที่ 9 ลาเวน่า จาก Barbie Fairytopia
ฉะนั้นเจ้าอาจคิดใหม่เรื่องอาหารเทพนี่ เพราะอีกไม่ช้าข้าจะเป็นราชินีของเจ้ามันคงจะดีสำหรับทุกคน ถ้าหากเราเข้ากัน
เธอเป็นนางฟ้าชั่วร้ายที่คิดจะยึดครองอาณาจักรแฟริโทเปียครั้งแล้วครั้งเล่า ความน่าหมั่นไส้ในตัวเธอก็คงหนีไม่พ้นความเจ้าเล่ห์ของเธอ ที่เธอเจ้าเล่ห์ในการล่อลวง หรือปั่นหัวอีกฝ่ายให้ยอมทำตามที่เธอต้องการ จนหลายครั้งเอลิน่าก็ตกหลุมพรางของเลเวน่า เช่นตอนที่เธอเสกปีกให้เอลิน่า แล้วก็ปั่นหัวเอลิน่าว่าถ้าทำตามคำสั่งเธอ ลาเวน่าจะมอบปีกให้เธอ หรือตอนที่เธอหลอกให้เอลิน่าคืนร่างเดิมให้เธอจากคางคกสู่ร่างนางฟ้าเหมือนเดิม เธอยังหลอกใช้ความภักดีของฟังกัสที่จงรักภักดีต่อเธอ มาเป็นประโยชน์ต่อแผนการชั่วร้ายของเธอเสมอ
ข้าเข้าใจความรู้สึกนั่น และข้าเปลี่ยนมันได้ เจ้าได้มันแน่ถ้าร่วมมือกับข้า ข้ารู้ชีวิตเจ้ารู้สึกว่าแตกต่างจากคนอื่น ไม่ยุติธรรมเลย
อันดับที่ 8 แจ็คกลีน จาก Barbie A Fashion Fairy Tale
คุณคะ สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ
ขอโทษที่มาขัดจังหวะ แต่เธอมีอารมณ์ที่เข้าถึงแฟชั่นได้อย่างน่าเกรงขาม
โอ้ ชมกันเกินไปแล้ว ขอบคุณค่ะ
เธอเป็นดีไซเนอร์ที่ปารีสที่ไปขโมยไอเดียการออกแบบเสื้อผ้าจากร้านคู่แข่งมาใช้ในงานตัวเองจนทำให้ร้านคู่แข่งต้องปิดตัวลง เธอจึงเป็นนักออกแบบที่มั่นเกินไปหยิ่งยโสเกินไป เธอไม่ต้องการจะทำอะไรตามเทรนด์ เธอต้องการจะเริ่มต้นเทรนด์ด้วยตัวเธอเอง ซึ่งวิธีการของเธอก็ล้วนสกปรกทั้งนั้นเลย เพราะเธอไม่ชอบเป็นผู้แพ้หรือผู้ตาม เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อก้าวไปข้างหน้าโดยไม่สนใจผู้อื่น
ชุดพวกนี้ไร้ที่ติ เหมือนอย่างที่ชุดของฉันจะเลิศจากนี้ไป ขอบใจนะสัตว์เลี้ยงของฉัน
อันดับที่ 7 ราชินีอาริอาน่าจาก Barbie as the Island Princess
เป็นเกียรติที่ได้พบลูกเขยในอนาคต
องค์ราชินี
ข้าเพิ่งจะได้เห็นทุกคนมารวมกันที่นี่เพื่องานเลี้ยงพิธีหมั้นในคืนพรุ่งนี้
เธอเป็นราชินีที่คิดจะใช้ลูกสาวของเธอเป็นเครื่องมือในการปกครองอาณาจักรผ่านการแต่งงานกับเจ้าชาย ความน่าหมั่นไส้ของเธอก็คือการที่เธอเป็นจอมบงการลูกสาว แถมเธอยังทำทุกอย่างให้โรซาร่าที่เพิ่งเรียนรู้อารยธรรมของมนุษย์ให้รู้สึกอับอาย รู้สึกอึดอัด เธอใช้ทั้งคำพูดและการกระทำที่ทำให้โรซาร่ารู้สึกแย่ จนถึงขั้นวางแผนจะฆ่าโรซาร่าให้จมทะเลตายไปเลยทีเดียว ซึ่งขัดกับภาพภายนอกของความเป็นผู้ดี ที่เธอพยายามสร้างให้คนอื่นเห็น
แม่ข้าบอกเสมอว่าอย่าผลัดวันประกันพรุ่งในสิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ เราควรรีบจัดงานแต่งงานเพื่อป้องกันความลังเลใจ
อันดับที่ 6 คริสตัลจาก Barbie A Fairy Secret
ฉันต้องกลับแล้ว ภาพแฟชั่นสำหรับเจ้าหญิงกระเซล่าดูหนังให้สนุกนะ โอเค ดีใจที่ได้เจอ
เธอเป็นนางฟ้ารับใช้เจ้าหญิงกาเซียล่าเธอวางแผนให้เจ้าหญิงดื่มยาเสน่ห์ที่ทำให้เจ้าหญิงชอบผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่คู่หมั้นของเธอ เพราะจริงๆแล้วคริสตัลนั้นชอบคู่หมั้นของเจ้าหญิง ความตีสองหน้าของคริสตัลเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าหมั่นไส้มาก เธอพยายามจะเป่าหูให้เจ้าหญิงชอบเคนคอยเป็นแม่สื่อชักจูงทุกอย่าง แต่หันหลังอีกทีนึงเธอก็พยายามจีบคู่หมั้นของเจ้าหญิงเสมอ แถมยังใส่ร้ายนางฟ้าตัวอื่นให้รับผลกรรมที่จริงๆแล้วควรจะเป็นคริสตัลต่างหากที่ได้รับผลกรรมนี้
คิดแบบนี้แล้วกันเซน อีกไม่นานเรื่องนี้ก็จบ และท่านก็จะได้รักษาแผลใจกับ ใครสักคน
อันดับที่ 5 คุณนายเดวินจาก Barbie Princess Charm School
ฉันน่าจะรู้นะ สบตาฉันสิ สตรีชั้นสูงจะต้องไม่ยืนคอตก
ลูกสาวตอนร้ายว่าน่าหมั่นไส้แล้ว แม่ตอนร้ายน่าหมั่นไส้ยิ่งกว่า เธอเป็นผู้หญิงที่หยิ่งยโสถือตัว ซึ่งเธอจะยอมทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ ยอมทำแม้กระทั่งวางแผนฆ่าคน พอเธอรู้ว่าแบลจะมาเป็นกว้างขวางเส้นทางอำนาจของเธอ เธอจึงใช้ความฉลาดแกมโกงของเธอ วางแผนให้แบลออกจากโรงเรียนเจ้าหญิง แถมยังวางแผนซ้อนแผนตลบหลังแบลอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครมาแย่งอำนาจเธอได้
<laughs> ลาก่อนแบล ขอให้สนุกกับวันสวมมงกุฎนะ
อันดับที่ 4 มาดามคราฟจาก Barbie the Princess and the Pauper
หัวเราะไปเถอะฮะเจ้ายังต้องทำงานอยู่ให้ข้าต่ออีก37 ปี
แต่ข้าใช้หนี้ท่านเกินครึ่งแล้วนะ
แหมแล้วดอกเบี้ยทบต้นของข้าเลยยะ พ่อแม่เจ้าน่าจะคิดให้ดีก่อนที่จะกู้ยะข้า
เธอเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องแต่งกาย และให้พ่อแม่ของเอริก้ายืมเงินจำนวนมหาศาล เพื่อใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเอริก้า จนทำให้เอริก้าต้องมาทำงานใช้หนี้แทนพ่อแม่ของเธอ ความน่าหมั่นไส้ของมาดามคราฟก็คือ การที่เธอใช้งานเอริก้าอย่างหนัก ใช้งานแบบขูดรีดขูดเนื้อ ราวกับเป็นโรงงานนรก เธอหาทางเอารัดเอาเปรียบเอริก้าอย่างถึงที่สุด ไม่ให้เอริก้าสามารถเป็นอิสระจากการเป็นลูกหนี้เธอได้เลย เช่นการที่เธอคิดดอกเบี้ยในราคาที่สูงขึ้น ทำให้เอริก้าทำงานใช้หนี้เท่าไหร่ก็ทำงานไม่หมด
<laughs> โอ้ยโกหกชัดๆ เจ้าต้องเปลี่ยนมากกว่าสีผมถึงจะดูเหมือนเจ้าหญิง นี่ข้ากับเจ้าหญิงน่ะ สนิทกันเป็นส่วนตัวนะยะ
อ๋องั้นเหรอ
อันดับที่ 3 มาลูเซีย จาก Barbie and the Secret Doll
ไม่มีอะไรที่ดูเหมือนฉันเลย
เธอเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรซินเนีย เธอใช้คาถาของเธอ ดึงเวทมนต์จากทุกคนในอาณาจักรเธอ และนี่แหละคือความน่าหมั่นไส้ของเธอ เพราะเมื่อเธอต้องการอะไร เธอก็จะเอามันมาให้ได้ ความเอาแต่ใจของเธอ เป็นสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในอาณาจักรเธออย่างมาก ซึ่งก็รวมถึงลูกสมุนของเธอด้วย และเธอก็ไม่สนใจว่าจะทำร้ายใครอย่างไร เธออยากได้อะไร เธอก็จะเอามันมาทั้งหมดเลย
Oh, I want it now! So just relax. Don't have a cow.
อันดับที่ 2 โอดีล จาก Barbie of Swan Lake
ดูสิโอดิล น่าสมเพชจริงๆ
น่าสมเพช
นกน้อย
เธอเป็นลูกสาวของปีศาจรอตบาด เธอมีความรักสวยรักงาม และที่สำคัญเป็นคนที่มั่นมากๆ เธอคิดว่าเธอสวยที่สุด และใส่เครื่องประดับอะไรก็สวยไปหมด แถมพ่อของเธอก็ยังเอาใจเธอด้วย ยิ่งทำให้เธอหลงตัวเองมากขึ้น และเอาแต่ใจมากขึ้น อยากได้อะไรก็ต้องได้ และที่สำคัญนะครับ เสียงของเธอก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้อย่างมาก
ของเจ้า แม่นกน้อยของพ่อ อย่างที่สัญญา
นี่ข้าใช่ไหมเนี่ย
ก่อนจะไปดูกันต่อ อย่าลืมกดติดตามช่อง Channel BB Spirit ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตเรื่อยๆ ในอนาคต อันดับที่ 1 Duchess Rowena จาก Barbie 12 Dancing Princess
ความจริงทั้งหมดที่ท่านต้องการก็คือกลุ่มอาจารย์สอนเรื่องพิธีการ การพูด ภาษา สมบัติผู้ดี สไตล์ แบบว่าแค่คิดก็เหนื่อยแล้วล่ะค่ะควรไป ใช่ควรไปซะ
เธอทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเจ้าหญิง เพื่อทำให้เจ้าหญิงมีคุณลักษณะที่ดีขึ้น แต่จริงๆ แล้วเธอมาเพื่อยึดครองอาณาจักร ความน่าหมั่นไส้ที่สุดของเธอก็คือความเจ้าเล่ห์และการตีสองหน้าของเธอ โรวีนาเธอฝึกฝนเจ้าหญิงอย่างเคร่งครัด เธอต่อว่าและดูถูกเจ้าหญิงทำให้เหล่าเจ้าหญิงสูญเสียความมั่นใจไปหลายคน แต่พออยู่ต่อหน้าพระราชา เธอกลับกลายเป็นหญิงสาวใจดีพูดจาไพเราะ แถมพยายามเป่าหูพระราชาให้เกลียดเหล่าเจ้าหญิงไปด้วย
ข้าไม่ชอบเห็นลูกเสียใจเลย
เด็กผู้หญิงมักเจ้าอารมณ์ พวกนางต้องการคนนำทางที่เหมาะสม
แล้วก็จบไปแล้วนะครับผม คุณผู้ชมเป็นตัวร้ายตัวละครตัวไหนที่นอกเหนือจากนี้ หรือมี list ในดวงใจของคุณผู้ชมก็แบ่งปันความคิดเห็นด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ